แม่น้ำกัมพูชาไหลบ่าเข้าสู่ไทย น้ำสีดำเหมือนสัตว์ร้ายคำรามกระชากทุกชีวิตที่กล้าเข้าใกล้ แต่พระภิกษุผู้หนึ่งยืนสงบนิ่งท่ามกลางพลังมืดที่ไม่มีใครหยุดได้ เขาจะทำอะไรให้แม่น้ำหยุดโกรธ เรื่องจริงลี้ลับนี้จะทำให้คุณขนลุกและสงสัยไปจนวินาทีสุดท้าย แม่น้ำกัมพูชาไหลบ่าเข้าสู่ไทย น้ำสีดำเข้มปะทะตลิ่งด้วยเสียงคำรามราวกับสัตว์ร้ายกำลังตื่นขึ้น หมู่บ้านริมฝั่งถูกละลายด้วยละอองน้ำเย็นจัด สายลมพัดแรงจนใบไม้แตกสลายเป็นเศษ ชาวบ้านยืนตัวแข็งมองดูสายน้ำที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ท้องฟ้ามืดครึ้มแสงสลัวสะท้อนกับผิวน้ำเป็นเงาผี เสียงกรีดร้องของสัตว์ป่าดังก้องในป่าใกล้เคียง พระภิกษุผู้หนึ่งปรากฏตัวอยู่บนตลิ่ง ร่างกายสงบนิ่งผ้าจีวรสีน้ำตาลเข้มเปียกโชกน้ำ เขาเหยียบลงบนโคลนหนักจังหวะหัวใจเต้นแรงแต่หน้าตายังคงสงบ มือของพระยกขึ้นเหนือสายน้ำ ลมหายใจของเขาเป็นจังหวะเดียวกับกระแสน้ำที่ไหลบ่า ชาวบ้านเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว สายฝนกระหน่ำเข้าหน้าราวกับฟ้ากำลังสาปแช่ง สายน้ำเริ่มหมุนวนรอบพระภิกษุราวกับถูกสะกด เสียงน้ำกระแทกกับโขดหินดังสนั่นราวกับโลกจะแตกสลาย กลิ่นโคลนและเนื้อไม้เปียกเข้าจมูกอย่างฉุน สายตาของพระจับจ้องไปยังจุดหนึ่งของแม่น้ำ ทุกอย่างรอบตัวหยุดชะงักแม้แต่สายลมก็เหมือนหายไป พระยกมือขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ น้ำที่ไหลบ่าทะลักกลับชะลอตัว ชาวบ้านร้องเสียงกระซิบ แต่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว สายน้ำเริ่มเปลี่ยนทิศทางเองอย่างช้าๆ โคลนและกิ่งไม้ลอยกลับไปยังฝั่งกัมพูชา เสียงคำรามของแม่น้ำค่อยๆจางลง ความเงียบปกคลุมหมู่บ้านราวกับเวลาได้หยุดนิ่ง แต่สายตาของพระยังจับจ้องไปยังเส้นทางน้ำ ร่างเขายังคงนิ่งสงบทว่าพลังบางอย่างยังสั่นสะเทือนรอบตัว แม่น้ำกลับไหลสงบ แต่ความรู้สึกไม่ปกติยังอยู่รอบหมู่บ้าน ชาวบ้านยืนตัวแข็งทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงน้ำซ่อซอนเข้ามาใต้ตลิ่งเหมือนกระซิบเรียกชื่อใครบางคน กลิ่นสนและดินเปียกหนาหนักจมูกรับรู้เหมือนสิ่งใดกำลังใกล้เข้ามา พระภิกษุหันหน้ากลับไปยังหมู่บ้าน สายตาของเขาเข้มข้นราวกับมองเห็น ความลับที่ซ่อนอยู่ในจิตใจชาวบ้าน สายฝนหยุดตกแต่เมฆดำยังคงหนาแน่น ฟ้าครึ้มสะท้อนกับผิวน้ำเป็นเงาดำลึกลับ ชาวบ้านบางคนเริ่มเดินเข้าใกล้พระแต่เท้าเหมือนติดอยู่กับโคลน เสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นราวกับจะดังออกมาจากอก โขดหินริมฝั่งสั่นสะเทือนน้ำบางส่วนก่อตัวเป็นเกลียวหนาสูงขึ้น พระภิกษุยืนสงบ นิ่งมือขวากวาดเหนือสายน้ำ คลื่นน้ำที่หมุนวนสูงขึ้นสร้างแรงดูดดึงรอบตัว ชาวบ้านรู้สึกเหมือนตัวเองจะถูกดูดลงไปกับสายน้ำ สายตาของพระมองตรงไปยังจุดที่น้ำไหลมาบรรจบกัน ราวกับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ใต้พื้นน้ำ ฟ้าผ่าอย่างแรงแต่สายฟ้ากลับเลี้ยวหลบพระภิกษุ เสียงคำรามของแม่น้ำกลับมาอีกครั้งคราวนี้ดังสนั่นเหมือนพายุโหมกระหน่ำ พระยกมือขึ้นสูงกว่าเดิมลมแรงพัดผ้าจีวรปลิวว่อน น้ำหมุนวนรอบพระกลายเป็นหลุมดำขนาดใหญ่ ชาวบ้านตะโกนด้วยความหวาดกลัวแต่เสียงไม่ถึงพระ ทันใดนั้นน้ำก็พุ่งสูงขึ้นเหมือนจะกลืนทุกสิ่งรอบตัว แต่พระภิกษุยืนตรงกลางน้ำหยุดหมุนน้ำที่พุ่งสูงค่อยๆถอยกลับ ความสงบแผ่ซ่านราวกับไม่เคยมีพายุเกิดขึ้น ชาวบ้านลมหายใจแรงแต่หัวใจยังสั่นด้วยความกลัว ราวกับเพิ่งรอดชีวิตจากสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจ พระภิกษุยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความสุข เป็นความเข้าใจบางอย่างที่ลึกซึ้งและน่ากลัว สายตาของเขายังคงจับจ้องไปยังแม่น้ำแม้ว่ามันสงบแล้ว ความเงียบกลับครอบคลุมทุกเสียงในหมู่บ้าน ชาวบ้านรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ บางสิ่งที่ไม่ควรมีใครแตะต้อง แต่ก็รู้สึกได้ว่าพลังนั้นยังคงอยู่ รอวันที่จะกลับมาอีกครั้ง คืนเริ่มตกลงมาช้าๆ แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนผิวน้ำ ทำให้มันเป็นสีเงินมันวาวราวกับกระจกแตก เสียงสายน้ำหยดลงบนโคลนดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจของชาวบ้าน ทุกคนยังไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง พระภิกษุค่อยๆเดินไปตามตลิ่ง เท้าจมลงในโคลนแต่ไม่ส่งเสียงใดๆ ร่างของเขาเหมือนลอยอยู่เหนือพื้นน้ำ สายลมหนาวพัดเข้ามาทำให้ขนตามลำตัวลุกชัน ราวกับธรรมชาติทั้งหมดกำลังตอบสนองต่อเขา ทันใดนั้นน้ำกลางแม่น้ำเริ่มส่องแสงแปลกประหลาด แสงสีฟ้าอ่อนลอยขึ้นจากผิวน้ำเป็นวงกลม เสียงเหมือนเสียงคนกระซิบเรียงรายรอบตัวทุกคน พระภิกษุหยุดหยุดยืนตรงจุดกลางแสง มือของเขากางออกเหมือนจะดึงพลังบางอย่างเข้าสู่ร่าง ชาวบ้านก้มหน้ามองแต่สายตาไม่สามารถละจากปรากฏการณ์ตรงหน้า แสงฟ้าสว่างขึ้นอย่างรวดเร็วน้ำเริ่มหมุนวนเหมือนพายุในแก้ว โคลนและกิ่งไม้ลอยขึ้นสู่ฟ้าเหมือนถูกดูดเข้าไปในอากาศ เสียงคำรามของแม่น้ำกลายเป็นเสียงก้องในหัวใจของทุกคน พระภิกษุยืนตรงกลางแสงสะท้อนบนใบหน้าเหมือนร่างเขาไม่ใช่มนุษย์ ทันใดนั้นแสงดับไปน้ำกลับสู่ความสงบ แต่ไม่ใช่ความสงบธรรมดา ผิวน้ำส่องประกายแดงเหมือนเลือด ชาวบ้านมองเห็นเงาของสิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำ ร่างคล้ายมนุษย์แต่กลับมีดวงตาเปล่งแสงสีฟ้า ทุกคนก้าวถอยหลังด้วยความหวาดกลัว พระภิกษุยืนเงียบมือของเขายังคงชี้ไปที่แม่น้ำ ร่างใต้ผิวน้ำเริ่มเคลื่อนเข้าหาตลิ่งช้าๆ แม้แม่น้ำจะสงบแต่พลังบางอย่างยังสั่นสะเทือนรอบตัวทุกคน สายตาของชาวบ้านเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่เข้าใจ ทันใดนั้นพระภิกษุพูดด้วยเสียงเบาแต่ทรงพลัง วันนี้พวกเจ้ารอด แต่สิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำจะไม่รอช้าไปกว่านี้อีกแล้ว ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างเหมือนโลกทั้งใบกำลังกลายเป็นน้ำแข็ง ชาวบ้านพยายามวิ่งกลับบ้านแต่เท้าจมลงในโคลนราวกับถูกแรงมองของสิ่งที่อยู่ใต้น้ำจับไว้ พระภิกษุยืนเงียบสายตาของเขายังคงจับจ้องแม่น้ำที่สงบ แต่ความสงบนี้ไม่ใช่ความปลอดภัย ทุกคนรู้สึกได้ว่าแม่น้ำกัมพูชายังคงเก็บความลับอันมืดมน รอวันที่จะกลับมาอีกครั้งและครั้งนั้น อาจไม่มีใครรอดเหมือนวันนี้ พระภิกษุหันหน้ากลับไปยังหมู่บ้าน สายตาของเขาเย็นชาแต่เต็มไปด้วยความแน่วแน่ ชาวบ้านยังคงยืนตัวแข็งไม่กล้าก้าวเข้าใกล้ ลมหนาวพัดแรงขึ้นใบไม้และกิ่งไม้ลอยวนรอบพระ ราวกับธรรมชาติกำลังเคลื่อนไหวตามความตั้งใจของเขา เสียงน้ำที่กระแทกโขดหินกลับกลายเป็นเสียงกระซิบเรียกชื่อชาวบ้าน บางคนรู้สึกเหมือนถูกเรียกเข้าไปในสายน้ำ แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหันหน้าไปมอง พระภิกษุยกมือสูงอีกครั้ง น้ำกลางแม่น้ำเริ่มหมุนวนอย่างช้าๆแต่แน่นหนา โคลนกิ่งไม้และเศษซากทุกอย่างถูกดูดขึ้นเป็นวงกลม สายตาของชาวบ้านจับจ้องด้วยความหวาดกลัว ราวกับโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบพระ ทันใดนั้นจากใต้ผิวน้ำมีเงาร่างสีดำลอยขึ้น สูงเท่าต้นไม้ใหญ่ดวงตาเปล่งแสงสีแดงก่ำ มันไม่ใช่มนุษย์ไม่ใช่สัตว์แต่เหมือนสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากความมืด เสียงคำรามของมันสถานราวกับพื้นโลกสั่น พระภิกษุยืนนิ่งมือขวากวาดขึ้นเหนือศีรษะ พลังบางอย่างชัดเจนและน่ากลัวล้อมรอบร่างเขา น้ำและลมพัดปะทะแรงจนชาวบ้านเกือบล้มลง แต่ร่างของพระไม่สั่นไหวแม้แต่น้อย ร่างมืดใต้ผิวน้ำเคลื่อนเข้ามาใกล้พระภิกษุไม่ถอย ร่างนั้นกู่ร้องด้วยเสียงต่ำทรงพลังเหมือนคำสาป ชาวบ้านรู้สึกถึงแรงดึงราวกับตัวเองกำลังถูกดูดลงไป แต่พระยกมือขึ้นสูงอีกครั้ง เสียงคำรามของสิ่งมีชีวิตใต้ผิวน้ำกลับกลายเป็นเสียงกระซิบที่ไม่ชัดเจน แสงสีทองสาดออกจากมือพระพลังนั้นขยายไปทั่วผิวน้ำ ร่างมืดสะดุ้งถอยหลังน้ำหมุนวนรอบมันเหมือนถูกกักขัง ชาวบ้านหายใจแรงแต่สายตายังคงจับจ้องปรากฏการณ์ตรงหน้า ร่างมืดถอยกลับสู่ใต้ผิวน้ำน้ำกลับสงบเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นยังคงตราตรึงอยู่ในใจทุกคน พระภิกษุค่อยๆก้าวลงจากตลิ่งมือขวาลูบผ้าจีวรช้าๆ สายตาของเขายังคงจับจ้องไปยังจุดที่ร่างมืดหายไป หมู่บ้านเงียบสงัดไม่มีเสียงแม้แต่ใบไม้กระทบกัน ชาวบ้านรู้สึกถึงความกลัวที่ยังไม่จาง ราวกับแม่น้ำกัมพูชาเก็บความลับลึกๆไว้ใต้ผิวน้ำ ความสงบนี้เป็นเพียงชั่วคราว และวันหนึ่ง สิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับพลังที่ไม่มีใครหยุดได้ ค่ำคืนมืดสนิทยิ่งขึ้น หมู่บ้านราวกับถูกปกคลุมด้วยผ้าม่านสีดำ แม่น้ำเงียบสงบ แต่ผิวน้ำสะท้อนแสงจันทร์เป็นสีเลือด ชาวบ้านยืนรวมตัวกันด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะหายใจแรง พระภิกษุยืนบนตลิ่งจ้องไปยังแม่น้ำด้วยสายตาไม่กระพริบ ลมหายใจของเขาช้าและหนักแน่นราวกับเรียกพลังบางอย่างจากใต้ผิวน้ำ ทันใดนั้นน้ำกลางแม่น้ำเริ่มส่องประกายสีเงินจางๆ ร่างเงามืดที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำค่อยๆปรากฏขึ้น ครั้งนี้สูงกว่าคราวก่อนดวงตาแดงก่ำเหมือนไฟนรก ร่างนั้นขยายใหญ่ขึ้นน้ำรอบตัวมันเดือดพล่าน ชาวบ้านก้าวถอยหลังพวกเขาเห็นฟองน้ำและฟองอากาศรอบร่างมัน เสียงคำรามดังก้องเหมือนฟ้าผ่า พระภิกษุยืนนิ่งมือซ้ายชี้ไปยังร่างมืด มือขวายกขึ้นสูงสายลมและน้ำหมุนวนตามแรงของเขา ร่างมืดพุ่งเข้าใกล้ตลิ่งราวกับจะกลืนทุกชีวิต พระภิกษุร้องคำสวดด้วยเสียงที่ไม่ดังแต่ทุกคนรู้สึกถึงพลัง น้ำรอบร่างมืดเริ่มแตกกระจายดวงตาแดงก่ำกระพริบด้วยความโกรธ ทันใดนั้นฟ้าแตกแสงฟ้าสว่างจ้าสาดลงกลางแม่น้ำ ร่างมืดสะดุ้งน้ำหมุนวนแรงกว่าครั้งไหนๆ ชาวบ้านรู้สึกถึงแรงดูดดึงรอบตัว แต่พระภิกษุยังยืนตรงกลางมือของเขาเต็มไปด้วยแสงทองส่องสว่าง ร่างมืดถอยช้าๆน้ำค่อยๆสงบลง ดวงตาแดงก่ำยังจ้องไปที่พระภิกษุ ก่อนที่จะหายไปใต้ผิวน้ำอย่างฉับพลัน ความเงียบครอบคลุมทุกสิ่ง หมู่บ้านยังคงหวาดกลัวแต่ร่างพระภิกษุกลับสงบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชาวบ้านหันมองพระด้วยความงงและเกรงใจ พระยกมือขึ้นเพียงครั้งเดียวสายน้ำรอบตัวเขาสะอาดและสงบ แต่สายตาของพระยังจับจ้องไปยังความมืดใต้แม่น้ำ เหมือนรอคอยบางสิ่งที่จะกลับมาอีกครั้ง ความสงบชั่วคราวปกคลุมหมู่บ้าน แต่ทุกคนรู้ในใจว่า แม่น้ำกัมพูชาไม่เคยสงบจริงๆ และความลี้ลับที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ ยังคงเฝ้าดูและรอคอยวันแห่งพลังที่จะกลับมา โลกทั้งใบดูเหมือนหยุดหายใจ และเสียงหัวใจของชาวบ้านยังเต้นแรงด้วยความหวาดกลัว แม่น้ำไม่ใช่เพียงน้ำอีกต่อไป มันคือพลังที่ไม่สามารถควบคุม และพระภิกษุ คือผู้เดียวที่รู้วิธีหยุดมันชั่วคราว แต่ไม่มีใครรู้ว่าครั้งหน้า ใครจะรอดเหมือนวันนี้ คืนเงียบสนิทแต่เสียงลมหายใจของชาวบ้านยังดังชัด แม่น้ำสงบแต่ผิวน้ำสะท้อนแสงจันทร์เป็นสีเงินสลัว ทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ เหมือนมีดวงตาเฝ้ามองพวกเขาอยู่ พระภิกษุยืนเงียบมือทั้งสองข้างกางออกเหมือนกำลังเรียกพลัง สายลมพัดแรงใบไม้ และกิ่งไม้หมุนวนรอบตัวพระ กลิ่นโคลนและน้ำเน่าผสมกันจนชวนให้รู้สึกเวียนหัว เสียงกระซิบคล้ายคำสาปดังก้องอยู่ในหัว ชาวบ้านบางคนก้าวถอยหลังแทบล้ม น้ำกลางแม่น้ำเริ่มหมุนวนอีกครั้งคราวนี้หมุนแรงกว่าเดิม โคลนและเศษไม้ลอยขึ้นเป็นวงกลมสูงเหนือผิวน้ำ ทันใดนั้นร่างเงามืดปรากฏขึ้นอีกครั้งสูงใหญ่กว่าเดิม ดวงตาแดงก่ำกระพริบเหมือนไฟนรก มันส่งเสียงคำรามลึกก้องสถานไปทั่วป่า พระภิกษุยกมือสูงขึ้นแสงสีทองสว่างขึ้นจากฝ่ามือ ร่างมืดสะดุ้งน้ำรอบตัวมันหมุนวนแรง ชาวบ้านรู้สึกถึงแรงดูดราวกับตัวเองกำลังถูกดึงลงไป แต่พระภิกษุไม่ขยับร่างของเขาสงบนิ่งเหมือนสายน้ำที่อยู่เหนือกาลเวลา เสียงคำรามของร่างมืดค่อยๆเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบคล้ายเรียกชื่อคน น้ำรอบพระภิกษุกลายเป็นแสงสีทองส่องลงสู่โคลน ร่างมืดถอยช้าๆแต่ยังไม่หายไป ทุกครั้งที่มันก้าวถอยหลังน้ำยังหมุนวนและโหมกระหน่ำ ชาวบ้านเห็นฟองน้ำลอยขึ้นรอบตัวมัน ร่างมืดพุ่งเข้ามาใกล้พระอีกครั้งน้ำเดือดพล่าน แต่พระภิกษุยกมือขวาขึ้นสูงแสงทองเข้มขึ้นเป็นสองเท่า ร่างมืดสะดุ้งถอยกลับทันทีน้ำหมุนวนแรงจนเกิดฟองขนาดใหญ่ ชาวบ้านก้าวถอยหลังร่างกายเย็นชาเหมือนน้ำแข็งแผ่ซ่านทั่วตัว พระภิกษุยืนตรงกลางน้ำมือชี้ไปยังร่างมืด ดวงตาของเขาเปล่งแสงสีทองสะท้อนพลังที่น่ากลัวเหนือธรรมชาติ ร่างมืดเงียบลงน้ำค่อยๆสงบ แต่สายตาของมันยังจับจ้องพระภิกษุอย่างไม่ลดละ ราวกับคำเตือนว่ามันจะกลับมาอีกครั้ง หมู่บ้านเงียบสงัดชาวบ้านยืนตัวแข็งด้วยความหวาดกลัว แม่น้ำกลับสู่ความสงบ แต่ความรู้สึกไม่ปลอดภัยยังคงอยู่ พระภิกษุหันกลับไปยังหมู่บ้านมือของเขาสั่นเล็กน้อย จากพลังที่ใช้ไป เขารู้ว่าการหยุดร่างมืดครั้งนี้เป็นเพียงชั่วคราว ความลี้ลับใต้แม่น้ำยังคงอยู่ และในใจของพระเขารู้ว่า วันหนึ่งความมืดนั้นจะกลับมา แรงกว่าเดิม และครั้งนั้น อาจไม่มีใครรอดเหมือนวันนี้ พระภิกษุยืนอยู่บนตลิ่ง น้ำสงบลงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น สายลมพัดเบาๆใบไม้ไหวเป็นจังหวะสงบ ชาวบ้านเริ่มหายใจออกเบาๆราวกับเพิ่งรอดจากฝันร้าย พระภิกษุหยุดนิ่งสายตาจับจ้องไปยังแม่น้ำ เขารู้ว่าพลังใต้น้ำยังอยู่แต่จะไม่ทำร้ายใครในคืนนี้ เสียงน้ำไหลเบาๆคลอเบาเหมือนเพลงกล่อม ความมืดใต้แม่น้ำค่อยๆซ่อนตัวกลับไป ร่างมืดหายไปใต้ผิวน้ำอย่างเงียบสงัด พระภิกษุก้าวลงจากตลิ่งเดินผ่านหมู่บ้าน ชาวบ้านมองตามเขารู้สึกทั้งกลัวและขอบคุณ พระภิกษุยิ้มบางๆแต่รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง แม่น้ำและพลังใต้ผิวน้ำจะอยู่คู่กับพวกเจ้าเสมอ เขาพูดเสียงเบาราวกับกระซิบให้ทุกคนได้ยินเพียงใจ หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบ ชาวบ้านค่อยๆกลับไปทำกิจวัตร แต่ทุกคนยังจำความรู้สึกเยือกเย็นและความลึกลับของคืนนี้ได้ แม่น้ำกัมพูชาไหลอย่างเงียบสงบ แต่ความลับใต้ผิวน้ำยังคงอยู่ และพระภิกษุ คือผู้เฝ้าดูและปกป้องความสงบชั่วคราวนั้น โลกอาจเต็มไปด้วยความลึกลับที่เราไม่เข้าใจ แต่บางครั้งการเฝ้ามองด้วยสติและความสงบสามารถหยุดพลังที่น่ากลัวที่สุดได้ และนี่คือค่ำคืนหนึ่ง ที่ชาวบ้านจะไม่มีวันลืม